ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราได้นำสารคดีชุดภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะ พลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก นำเสนอในชื่อตอนที่ชื่อว่า จิ้งจอกแห่งสนามรบ เรื่องราวนะคะในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เยอรมันถือเป็นเจ้าแห่งอุตสาหกรรม ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆออกมาใช้ในการรบในสงครามครั้งนี้หลากหลายชนิด เป็นเทคนิคที่ก้าวหน้า และหนึ่งในนั้นค่ะ ก็คือรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่ใช้ในสนามรบ รวดเร็วและเข้าถึงได้ทุกที่ ในพื้นที่ที่ยานพาหนะอื่นยากที่จะเข้าถึง ทนทุกสภาพภูมิประเทศ จนมีสมญานามว่าจิ้งจอกแห่งสนามรบ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ขอเชิญไปติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆแฟนรายการทุกท่านครับ รายการภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แปะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาถึงตอนที่สิบสอง เลือกสรรเนื้อหาสาระหลากหลายไม่ซ้ำซากไม่จำเจไม่น่าเบื่อ ขอบคุณสำหรับการติดตามและแชร์ต่อกันไปนะครับ ขอตั้งชื่อรายการตอนที่สิบสองตอนนี้ว่า จิ้งจอกแห่งสนามรบ ชนชาติเยอรมัน เป็นที่ยอมรับนับถือในความเก่งกาจ อัจฉริยะในด้านเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไก เยอรมัน ล้ำหน้ากว่าใครในการคิดค้น ผลิตเครื่องจักรเครื่องยนต์ อาวุธ และเขี้ยวเล็บ ที่ใช้ได้ดี ทั้งใต้น้ำ บนบก และในอากาศ ข้าวของเครื่องใช้ ถ้าแปะยี่ห้อว่าผลิตจากเยอรมนี ดูจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ที่คนทั้งโลกยอมยกนิ้วให้ ในอดีต เยอรมันพาตัวเองเข้าสู่สงครามโลกสองครั้ง กองทัพเยอรมัน ทำให้โลกสั่นสะเทือน บุกไปที่ใด ย่อมต้องพินาศย่อยยับ แต่ตัวของเยอรมันเอง ก็แพ้ยับเยินทั้งสองครั้ง อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร รถถัง ปืนใหญ่ ปืนเล็ก ปืนพก ยานพาหนะล้อและสายพาน เป็นสิ่งที่เยอรมันเหนือกว่าใครในปัตตภี ทหารทั้งหลายที่สังหารนายทหารเยอรมันได้ จะไม่รีรอที่จะไปหยิบฉวยปืนพกของนายทหารนาซี เพราะปืนเขาดีจริงๆ ใครๆก็อยากได้ ปู่แปะขอแนะนำมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่แสดงบทบาทโดดเด่นในสงครามโลกครั้งที่สองของกองทัพนาซี ที่ได้รับสมญานามว่าจิ้งจอกแห่งสนามรบ หนึ่ง กันยายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งตรงกับรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่แปด ฮิตเลอร์สั่งกองทัพนาซีบุกโปแลนด์แบบสายฟ้าแลบที่เรียกกันว่าบริสครีก ชาวโลกตกตะลึง นึกไม่ถึงว่าเยอรมันจะกล้าก่อสงครามขึ้นมาอีก หลังจากที่เยอรมันแพ้ยับเยินในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สาม กันยายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง อังกฤษจับมือกอดคอกับฝรั่งเศส ประกาศสงครามกับเยอรมัน กองทัพนาซีอันเกรียงไกรบุกตะลุยโปแลนด์ราบเป็นหน้ากลอง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โปแลนด์แตกพ่าย ประกาศยอมแพ้ต่อฮิตเลอร์ สงครามเป็นเรื่องของผลประโยชน์ เป็นเรื่องของปลาใหญ่กินปลาเล็ก รุ่งขึ้น ยี่สิบแปด กันยายน สหภาพโซเวียตแอบไปจูบปากกับฮิตเลอร์ ขอแบ่งดินแดนของประเทศโปแลนด์ เพื่อเข้าปกครองกันคนละครึ่ง หลักการสงครามประการหนึ่งคือความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่ ตำราฝรั่งเรียกว่า mobility บางตำราใช้คำว่า agility ทหารนาซีนับหมื่น ทหารราบ ทหารม้า ทหารปืนใหญ่ ทหารช่าง และทหารทุกหน่วยจะหยุดการเคลื่อนที่ไม่ได้ กองทัพจะต้องรุกไปข้างหน้า บดขยี้สังหารข้าศึกให้แตกพ่าย แต่อย่างไรก็ตาม กำลังรบหลักทั้งปวง ก็จะต้องหันกลับไปมองส่วนส่งกำลังบำรุง หรือที่เรียกว่า logistics ที่จะต้องติดตามกำลังรบหลักมาให้ทัน น้ำมันเติมรถถังเป็นแสนเป็นล้านลิตร กระสุนทุกขนาด หนักนับหมื่นตัน อาหาร น้ำ สำหรับทหารนับหมื่นนับแสนนาย ถ้าบกพร่อง ผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว จะกลายเป็นฝ่ายแพ้สงครามทันที ยานพาหนะชนิดหนึ่ง ที่กองทัพนาซีนำมาใช้ในสนามรบ ที่คุ้นตาผู้ชมภาพยนตร์สงคราม จนกล่าวได้ว่า เห็นทหารเยอรมันที่ไหน จะต้องเห็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ที่เปรียบเหมือนผู้ช่วยพระเอกในสนามรบ เจ้ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนี้ ได้รับฉายาว่าจิ้งจอกแห่งสนามรบ ย้อนไปในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะระเบิดขึ้น บริษัทผลิตมอเตอร์ไซค์ของเยอรมันทุกยี่ห้อ สามารถผลิตมอเตอร์ไซค์ออกจำหน่ายรวมกันได้ราวปีละ สองแสน คัน มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อซุนดับ ค่อนข้างโดดเด่นในฐานะผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์รายใหญ่ ที่มีฐานะการเงินค่อนข้างมั่นคง เมื่อฮิตเลอร์นำประเทศเยอรมันเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง อุตสาหกรรมหนักภายในเยอรมันส่วนใหญ่ จึงถูกปรับทิศทาง ไปสู่การผลิตยุทโธปกรณ์ทางทหารเป็นหลัก ย้อนไป ก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง มีการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ในยุโรปหลายสนามเพื่อประลองความเร็วกัน มอเตอร์ไซค์และนักขี่เยอรมัน เป็นฝ่ายชนะ กวาดถ้วยรางวัลในทุกสนาม ที่โด่งดังทะลุฟ้า คือมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง คนขี่ชาวเยอรมัน ชื่อจอร์จ ไมเออร์ นายทหารของเยอรมัน ที่ไปนั่งชมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ เกิดประกายความคิดว่า ไอ้เจ้ามอเตอร์ไซค์นี่แหละ จะเป็นยานรบที่มีประสิทธิภาพในยุทธบริเวณ กองทัพเยอรมันจะต้องนำมาดัดแปลงใช้ประโยชน์ในการทำสงครามให้จงได้ ในเวลานั้น บริษัท บี เอ็ม ดับเบิลยู บริษัทซุนดับ และบริษัท เอ็น เอส ยู เป็นบริษัทผลิตมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ของเยอรมัน กองทัพนาซี นำมอเตอร์ไซค์ซุนดับ มาติดตั้งตัวถังผู้โดยสารด้านข้าง แล้วนำไปทดสอบในภูมิประเทศที่เป็นโคลนภูเขาทะเลทรายหิมะ และทางเรียบ ผลปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างตอบสนองภารกิจทางทหารได้อย่างสมใจนึก กองทัพนาซีเยอรมันไม่รีรอให้เสียเวลา สั่งให้นำมอเตอร์ไซค์ซุนดับรุ่น เค เอส เจ็ดห้าศูนย์ มาดัดแปลงเป็นต้นแบบ เพิ่มตัวถังด้านข้าง แล้วส่งไปให้ลูกน้องฮิตเลอร์ทดลองใช้ในสนาม ทุกหน่วย ต่างยกนิ้วหัวแม่โป้ให้ว่า ยอดเยี่ยม ไร้เทียมทาน จิ้งจอกแห่งสนามรบถูกพัฒนาและดัดแปลงเพิ่มเติมจนกลายเป็นยานรบอเนกประสงค์ ที่โดนใจที่สุด คือประหยัดเชื้อเพลิง ลดภาระ ในเรื่องการส่งกำลังบำรุงน้ำมันเชื้อเพลิงในสนามรบ ในการบุกไปทำสงครามทั่วทวีปยุโรปและในแอฟริกา กองทัพเยอรมัน ใช้เจ้าจิ้งจอก ควบคู่กันไปกับการเคลื่อนที่ของรถถัง ทหารราบ และยานยนต์ในทุกสมรภูมิ เจ้าจิ้งจอกเขียว จะทำหน้าที่ นำสาร ส่งข่าวรับข่าวในสนามรบเพื่อการรักษาความลับได้อย่างคล่องแคล่ว ยานเกราะ รถถังของนาซีไปรบที่ไหน จะต้องมีเจ้าผู้ช่วยพระเอกมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปด้วยเสมอ จิ้งจอกแห่งสนามรบ จะทำหน้าที่แก้ปัญหา เมื่อต้องการกำลังสนับสนุนเพิ่มเติม นำกระสุนวัตถุระเบิดไปส่ง ใช้เป็นยานพาหนะในการลาดตระเวน ใช้สำหรับผู้บังคับหน่วย บัญชาการในสนามรบ ได้ประดุจแก้วสารพัดนึก ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ทางอเมริกา ก็ผลิตมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อฮาร์เลย์เดวิสัน และยี่ห้ออินเดียน ส่วนอังกฤษ ผลิตยี่ห้อ Triumph ยี่ห้อ บี เอส เอ ยี่ห้อ Norton เบลเยียม ผลิต ยี่ห้อ เอฟ เอ็น และยี่ห้อ Gillette ซึ่งมอเตอร์ไซค์เหล่านี้ ถึงวันนี้ ยังเป็นของดี มีมาตรฐานระดับโลก ในสงครามโลกครั้งที่สอง หน่วยทหารนาซีกล้าตาย ที่เรียกตัวเองว่ากราดฟาเรอร์ นำเจ้าจิ้งจอกเขียวพ่วงข้างไปติดตั้งอาวุธหนัก โดยไม่ขอติดตั้งเกราะเหล็กป้องกันตัวเอง เพื่อทำหน้าที่เป็นชุดล่ารถถัง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Tank Killer ทำหน้าที่เป็นส่วนหน้านำขบวน และเป็นหน่วยเข้าตีโฉบฉวย จิ้งจอกเขียวติดอาวุธหนัก ใช้ได้ในทุกภารกิจที่ต้องการความรวดเร็วในการเข้าปฏิบัติต่อข้าศึกและถอนตัวหนี มันเป็นยานรบที่คล่องแคล่ว โดนใจที่สุดในสนามรบ กองทัพแดงของโซเวียต ภายใต้การนำของโจเซฟสตาลิน ซึ่งในขณะนั้น ก็ยังระแวงฮิตเลอร์ กลัวจะหักหลัง ได้แอบเห็นเจ้าจิ้งจอกเขียวของนาซีทำงานได้ผล สตาลิน ให้สายลับโซเวียต สั่งซื้อมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น อาร์ เจ็ดสิบห้า ผ่านทางประเทศสวีเดน และรีบก๊อปปี้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ที่มีประสิทธิภาพล้ำเลิศของฮิตเลอร์โดยไม่ชักช้า ไม่ต้องมานั่งวิจัยให้เมื่อยตุ้ม ตั้งชื่อว่า ไอ เอ็ม ซี Ural เอ็ม เจ็ดสิบสอง สหภาพโซเวียตหนีไปตั้งโรงงานผลิตแบบก๊อปปี้เกรด เอ ไกลโพ้นในไซบีเรีย เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของเยอรมันในระหว่างสงคราม กองทัพแดงของโซเวียต ผลิตมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างได้ราว หนึ่งหมื่น คัน แล้วรีบส่งไปประจำการในกองทัพ ความหวาดระแวงของโจเซฟสตาลินกลายเป็นจริง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ฮิตเลอร์ ฉีกสนธิสัญญา ที่ระบุว่าจะเป็นพันธมิตรกับสหภาพโซเวียตทิ้งหน้าตาเฉย แล้วส่งกองทัพนาซีนับแสน กรีธาทัพบุกตะลุยโซเวียตแบบบ้าคลั่ง ขณะที่กองทัพเยอรมันบุกเข้าโซเวียตเพื่อเข้ายึดเมืองสตาลินกราด วิศวกรของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เดินทางเข้าสู่สนามรบ เพื่อศึกษาและแก้ไขปัญหามอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง เพราะ มีปัญหาเรื่องน้ำซึมเข้าตัวเครื่องยนต์ได้ ผ่านทางเครื่องกรองอากาศ และ ปัญหาทรายเข้าไปในห้องน้ำมันเครื่อง ซึ่งวิศวกรเยอรมันได้ออกแบบปรับเปลี่ยนตำแหน่งการวางเครื่องยนต์ใหม่ ปัญหาอีกประการหนึ่ง คือมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง จะต้องเจอกับความหนาวราวลบสี่สิบองศา วิศวกร บี เอ็ม ดับเบิลยู ต้องแก้ปัญหา หาน้ำมัน ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศที่เย็นจัด แล้วในที่สุด วิศวกรเยอรมันก็แก้ปัญหาเหล่านี้ลุล่วงไปจนได้ ระหว่างที่กองทัพนาซีทำสงครามโลกครั้งที่สอง บริษัทผลิตมอเตอร์ไซค์ซุนดับ เค เอส เจ็ดห้าศูนย์ พ่วงข้างให้กองทัพนาซีได้ราว หนึ่งหมื่นแปดพัน คัน บางส่วน นำไปติดปืนกล เอ็ม จี สามสิบสี่ เจ้าจิงจอกเขียว แสดงความโดดเด่นในสนามรบ ได้อย่างไม่มีทิฏฐิ ของดีต้องมีคนเลียนแบบ กองทัพจีน ก็ไม่เคยน้อยหน้าใครในโลก ในช่วงที่จีนแนบแน่นกับโซเวียต เห็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเข้าท่า สวย เก๋ เท่ ทน ราคาถูก จึงไปขอก๊อปปี้ต่อจากโซเวียต แล้วตั้งชื่อว่า ชางเจียง เจ็ดห้าศูนย์ ผลิตออกมาให้กองทัพประชาชนจีนและตำรวจจีนใช้นับล้านคัน ปูแปะขอแถมข้อมูลเรื่องของบริษัทซุนดับ บริษัทนี้ผลิตมอเตอร์ไซค์จำหน่ายครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ โดยผลิตรุ่น ซี ยี่สิบสอง เพื่อใช้งานทั่วไป ปรากฏว่าถูกใจขายดี ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จึงเริ่มผลิตรุ่น K เป็นมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ ใช้งานหนัก ใช้เพลาขับ เครื่องยนต์ขนาดตั้งแต่ สองร้อย ถึง แปดร้อย ซีซี ก็ถูกใจพระเดชพระคุณขายได้ดีอีกเช่นเดียวกัน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ซุนดับ เปิดตัวรุ่น เค เอส ห้าร้อย ซึ่งเป็นรุ่นแรก ที่ใช้การเปลี่ยนเกียร์ด้วยเท้า สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซุนดับเปิดตัว เค เอส หกร้อย ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้า สองสูบ เมื่อได้รับข้อเสนอจากกองทัพนาซี จึงผลิตรถพ่วงข้าง บี ดับเบิลยู สามสิบแปด ขึ้นมาประกอบ ตั้งแต่นั้นมา ซุนดับจึงหันมาผลิตรุ่น เค เอส เจ็ด ห้าสิบ ที่มีเพลา ขับเคลื่อนล้อพ่วง กองทัพนาซีสั่งซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพัน คัน และได้รับการยกย่องว่าเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ที่ใช้ในภารกิจทางทหารที่ดีที่สุด รองลงมา คือมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น อาร์ เจ็ดสิบห้า ที่ก๊อปปี้ตัวรถออกมาเหมือนของซุนดับ ต่างกันที่เครื่องยนต์เท่านั้นเอง แถมท้ายเรื่องของมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก วิศวกรที่ชื่อ แม็กซ์ ฟริตซ์ ไม่เคยหยุดคิดไม่เคยหยุดพัฒนา อัจฉริยะคนนี้สามารถประดิษฐ์เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์แบบลูกสูบเป็นแนวนอน ขนาด สี่ร้อยแปดสิบหก ซีซี เกียร์ สาม สปีด ระบายความร้อนด้วยอากาศ ใช้ระบบเพลาขับแทนการใช้โซ่ เสียงเบา เครื่องไม่กระตุกเวลาเปลี่ยนเกียร์ เรียกกันว่าบ็อกเซอร์ ยอดจำหน่ายสูงสุดผลิตไม่ทันขาย พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มอเตอร์ไซค์ค่ายใบพัดฟ้าขาว ผลิตเครื่องยนต์รุ่น อาร์ ห้า นำระบบไฮดรอลิก ไปติดตั้งในตะเกียบคู่หน้า เพื่อลดแรงกระแทก ใช้เครื่องยนต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ลูกสูบแนวนอน ติดตั้งซูเปอร์ชาร์จ กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของโลก ไปแข่งที่ไหน แปลงร่างเป็นจรวดทางเรียบ กวาดทุกรางวัลในสนามแข่ง เจ้าจิ้งจอกเขียวทำหน้าที่ของมันได้อย่างมีประสิทธิภาพน่าชมเชยประทับใจ แถมเจ้าจิ้งจอกเขียว ถูกออกแบบได้สง่างาม บึกบึน มีเสน่ห์ เร้าใจในทุกลีลามาจนถึงทุกวันนี้ ก่อนจบรายการตอนนี้ ปู่แปะ ขอเรียนว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ของเยอรมันที่โดดเด่นกว่าใครในสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพเยอรมันที่เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ ไม่เป็นสองรองใครในโลก ต้องกลายเป็นผู้แพ้สงคราม ที่แสนจะบอบช้ำ สิ้นชาติ แหลกเหลว เพราะฮิตเลอร์ ผู้นำจอมโหด ละโมบ ตะกละ ท้ายสุดของสุดท้ายที่ปู่แปะขอแถม เหตุผลที่ฮิตเลอร์บุกโซเวียต อันเป็นผลให้เด็กหนุ่มในกองทัพนาซี ตายในความหนาวราวหนึ่งล้านคน ข้อหนึ่ง ฮิตเลอร์เคยเขียนในหนังสือ Mein Kampf แปลว่าการต่อสู้ของข้าพเจ้า โดยระบุถึงความเชื่อของตัวเขาเอง ที่ ยืนยันว่าชาวเยอรมัน เป็นชนเผ่า ที่ต้องมีที่อยู่อาศัย ชาวเยอรมันต้องมีที่ดินมีทรัพยากรและวัตถุดิบ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนั้น ควรจะเสาะแสวงหาในดินแดนที่อยู่ฝั่งตะวันออกนั่นคือดินแดนโซเวียต ข้อสอง ฮิตเลอร์ฝังใจว่าชนเผ่าเชื้อชาติสลาฟ เป็นเชื้อชาติที่ต่ำกว่ามนุษย์ ดินแดนโซเวียตในขณะนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของยิวบอลเชวิก ที่ฮิตเลอร์ต้องบุก ก็เพราะเพื่อยุติการปกครองของชาวยิวในรัสเซีย และดินแดนเหล่านั้น จะต้องเป็นที่อยู่อาศัยของชาวเยอรมันแทน ข้อสาม หลังจากที่ ฮิตเลอร์ ได้ ลงนามร่วมเป็นพันธมิตร ที่เรียกว่าอักษะ คือ เยอรมัน อิตาลีและญี่ปุ่น ต่อมาระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤศจิกายน ฮิตเลอร์ได้ส่งจดหมาย ถึงสหภาพโซเวียต เพื่อเชิญชวนเข้ามาร่วมกับฝ่ายอักษะ หากแต่ผู้นำโซเวียต ได้ตีจดหมายดังกล่าว กลับมาถึงฮิตเลอร์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เมื่อฮิตเลอร์ชวนมาเป็นพวก แล้วไม่มา การบุกโซเวียต ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรายการ หากรายการนี้ดี มีประโยชน์ กรุณาแชร์ต่อไปด้วยนะครับ ปู่แปะ ขอบคุณ และสวัสดีครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของจิ้งจอกแห่งสนามรบนะคะที่นำมาให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ